ครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามสสอ๋องปดิพัทธ์นะครับแล้วก็พรรคก้าวไกลอยู่ทุกท่านนะครับอันนี้ผมอยากจะสื่อสารถึงสาธารณะแล้วก็สื่อมวลชนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดตากนะครับอำเภอเมืองนะครับตำบลไม้งามหมู่ที่หกนะครับ ก็เรื่องที่ผมสะเทือนใจมากและอยากให้ทุกคนได้รับรู้ร่วมกันเนี่ยก็คือเรื่องของอุทกภัยนะครับ ที่ผมเห็นที่เราเห็นอยู่นี่นะครับคือน้ำท่วม ที่กลางหมู่บ้านเลยนะครับอันนี้น้ำลดแล้วนะครับตอนที่ผมเดินมาเนี่ยถ้าเห็นน้ำจะไหลตลอดเวลา เรื่องนี้เกิดจากอะไรนะครับเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากแค่ภัยธรรมชาติฝนตกเรารู้ดีนะครับที่นี่คุ้นเคยกับเรื่องของน้ำท่วมบ้างอยู่แล้ว แต่ประเด็นคือวันที่เก้าเดือนเก้าที่ผ่านมานะครับมันเกิดการเป็นไหลท่วมป่า นะครับทำให้บ้านเรือนเสียหายจำนวนมากมีผู้เสียชีวิตมีสัตว์เลี้ยงที่เสียชีวิตนะครับ แล้วก็ตอนนี้ถ้าเราดูนะครับขออนุญาตนะครับ อันนี้คุณยายนะครับที่อยู่ที่บ้านที่น้ำท่วมแบบนี้นะครับ นะ โอเคอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ผมอยู่กับทีมงานพรรคก้าวไกลจังหวัดตากแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนนะครับผมจะให้ทางคุณคลิสนะครับ พรรคก้าวไกลจังหวัดตากได้ลองเล่าเหตุการณ์ให้เราฟังแล้วก็เราจะได้ให้พี่น้องประชาชนได้เล่าด้วยเรื่องนี้ต้องมีคนรับผิดชอบ ทั้งระยะสั้นในการมาช่วยเหลือวันนี้เลยนะครับแต่จังหวัดตากยังไม่มีผู้ว่าราชการจังหวัดประจำการตอนนี้ แล้วก็เรื่องของการแก้ไขระยะยาวเดี๋ยวเรื่องนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวทางพรรคจะสื่อสารนะครับ ขอเชิญคุณคลิสครับ
สวัสดีครับ ผมคลิตปานเนียมนะครับ ก็ จากเหตุการณ์นะครับ ในวันที่เก้าเดือนเก้านะครับ ก็ ฝนตกนะครับ ฝนตกตั้งแต่วันที่แปดนะครับ ช่วงหัวค่ำเนาะประมาณสามทุ่มนะครับ ตกข้ามข้ามคืนมานะครับ แล้วก็ถึงเช้าประมาณเก้าโมงสิบโมงนะครับ ก็โดยปกตินะครับ บ้านเราก็ฝนตกบ่อยๆอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่า ตกมาเนี่ยสามวันห้าวันสิบวัน มันก็จะเป็นน้ำแค่แบบไล่ๆระดับที่เรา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 คุ้นชินกันมานะครับ แต่ในครั้งเนี้ยครับ มัน มันเอาไม่อยู่จริง ๆนะครับ จากคำบอกเล่าทุกอย่างนะครับ จากชาวบ้านทุกคนพูดมาเสียงเดียวกันคือ เวลาประมาณ หนึ่งถึงห้านาทีเนี่ยนะครับ น้ำ ทะลักมาเหมือนแบบเหมือนสึนามินะครับ สูงนะครับ ระดับอกนะครับ ก็ทำให้เกิดความเสียหายแบบไม่สามารถที่จะตั้งตัวทันนะครับเก็บข้าวเก็บของก็ไม่ทันนะครับ
ครับ อ่าเดี๋ยว
ที่สำคัญนะครับ มันมันเกิดเหตุการณ์ที่สะเทือนใจมากก็คือมีผู้เสียชีวิตนะครับ ก็ หนีไม่ทันนะครับ
แล้วก็ ที่เราเห็นอย่างเงี้ยที่บอกไม่ใช่ภัยธรรมชาติเพราะเกิดจากการก่อสร้างใช่ไหมครับเดี๋ยวเอาเล่าเรื่องนี้สั้นๆนะครับ
ครับ ใช่ครับ อ่ะครับ คือ ชุมชนที่อยู่ตรงนี้นะครับ หลังบ้านก็คือจะติดกับรั้วของเขตทหารนะครับทหารได้มีการขุดอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับ ขุด ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวผมมีภาพให้ดูเนาะเพียงแต่ว่าการเก็บน้ำครั้งเนี้ย มันมีการสร้างคันดินที่สูงขึ้นมาจาก ขอบอ่างเดิม นะครับ สี่ถึงห้า เมตรนะครับ สูงกว่า หลังคาบ้านของคนที่อยู่ที่ที่นี่ทั้งหมดนะครับ พอฝนตก หนักๆเพียงแค่คืนเดียวนะครับ ขอบตรงเนี้ยมันเก็บน้ำไม่อยู่ครับ ก็เกิดการพังทลายแล้วก็ ปล่อยน้ำออกมาแบบฉับพลันนะครับ แล้วก็มวลน้ำมหาศาลนะครับ
ครับ
ทำให้ท่วมไปถึงเขตเทศบาลเลยนะครับปิดการจราจร
ครับ อืม
ถนนเส้นหลักขาขึ้นเชียงใหม่นะครับ ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็คือเป็นฝนตกตามฤดูกาล แต่ว่ามันไปเกิดจากการก่อสร้างของทางเขตทหารนะครับ เอ่อ ก่อสร้างบ้านพัก แล้วก็ทำอ่างเก็บน้ำเพื่อจะระบายไม่ให้น้ำเนี่ยมันขังอยู่ในค่ายนะครับ
ครับ
แต่อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่แบบเนี้ยสร้างขึ้นมาโดยพี่น้องประชาชนไม่รับทราบมาก่อน แล้วในระหว่างที่ก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์เนี่ยมันมีการพังลงมานะครับทำให้มวลน้ำเนี่ยออกมาทำลายนะครับ ถ้าเราเห็นเนี่ยตอนนี้ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ ว่าเราอยู่ใจกลางเมืองนะครับ ห่างจากศาลากลางจังหวัดเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวจะขอทาง พี่น้องประชาชนที่อยู่ที่หมู่หกนี้นะครับ ได้เล่าถึงความสูญเสียที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ ขอขอเชิญอาจารย์นะครับ
ค่ะ ก็วันนั้นฝนตกหนักนะคะ ปกติน้ำก็จะมาแล้วก็ไปไม่ไม่ไม่มากถึงขนาดนี้ ไม่มีมวลน้ำมาถึงกระทั่งรั้วพังบ้านพัง ประตูในห้องนอนพัง ของนี่ลอยไปกับน้ำหมด แล้วก็โดยเฉพาะพี่สาวเนี่ยค่ะอยู่ในบ้านกับมีคนดูแลอยู่ เปิดประตูออกมา จะออกมาหนีน้ำอะค่ะ น้ำกระแทกล้มลงจมน้ำเลยค่ะ ออกมาไม่ได้
ครับ
เสียชีวิต
ก็คือพี่สาวของเอ่ออาจารย์ท่านนี้นะครับ ก็ได้เสียชีวิตนะครับ ในบ้าน
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าน้ำที่ทะลักออกมาจากอ่างเก็บน้ำที่สร้างอย่างไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ไม่มีการเตือนภัย ไม่มีระบบป้องกันที่เกิดขึ้นนะครับ คุณพี่อีกท่านหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ บริเวณนี้ด้วยนะครับ
ใช่
ความเดือดร้อนตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็คือวันนั้นนะคะ ประมาณสิบโมงกว่าเนาะฝนตกหนักอีกรอบหนึ่งหลังจากที่กลางคืนตกมาทั้งคืนแล้ว ทีเนี้ยอยู่